ในบ้านไม้หลังเก่าที่เงียบมานาน มีห้องเล็กๆ ห้องหนึ่ง ที่ไม่มีใครกล้าเปิดตั้งแต่วันที่พ่อจากไป ทุกคนเดินผ่าน แต่ไม่เคยแตะลูกบิด ประตูนั้นเหมือนมีอะไรบางอย่างกั้นไว้ ไม่ใช่แค่ฝุ่น แต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่พูดไม่ออก ข้างในมีพัดลมเก่าตั้งอยู่บนโต๊ะไม้ ใบพัดหยุดนิ่ง เหมือนเวลาที่หยุดเดิน พ่อจากไป ไม่มีใครกล้าเสียบปลั๊ก ไม่มีใครอยากได้ยินเสียงครืดที่เคยดังทุกคืน พ่อชอบเปิดพัดลมตัวนั้นตอนทำงาน เสียงมันดังเบาๆ เหมือนเสียงพ่อบ่นเรื่องงาน บ่นเรื่องชีวิต บ่นแบบที่ไม่มีใครฟัง แต่พัดลมฟัง วันหนึ่ง ลูกชายกลับมาบ้าน หลังจากไปอยู่เมืองนานหลายปี เขาเดินผ่านห้องนั้นเหมือนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาหยุดมองนานกว่าปกติ มือแตะลูกบิดเบาๆ แล้วเปิดเข้าไป กลิ่นฝุ่นลอยขึ้นทันที แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างจับฝุ่นให้ลอยเหมือนละอองความทรงจำ พัดลมยังอยู่ที่เดิม โต๊ะไม้ยังมีรอยขีดเขียนจากมือพ่อ เขาเดินเข้าไปช้าๆ มองทุกอย่างเหมือนกำลังฟังเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน เขายืนอยู่หน้าพัดลมเก่า ใจเต้นแผ่วๆ เหมือนกลัวอะไรบางอย่าง เขาเอื้อมมือไปหยิบปลั๊กที่วางพาดอยู่ข้างโต๊ะ เสียบเข้ารูไฟช้าๆ เสียงครืดเบาๆ ดังขึ้นทันที ใบพัดหมุนช้าๆ เหมือนกำลังตื่นจากการหลับนานหลายปี ลมเบาๆ พัดผ่านหน้าเขา กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นไม้เก่า เหมือนกลิ่นบ้านตอนเด็ก เสียงพัดลมไม่ดังมาก แต่มีจังหวะที่คุ้นเคย เสียงครืดครืด เหมือนเสียงพ่อบ่นเรื่องงาน บ่นว่าเหนื่อย บ่นว่าอยากพักแต่ยังต้องทำ เขานั่งลงบนพื้นข้างโต๊ะ หลับตาแล้วฟังเสียงนั้นเงียบๆ เหมือนกำลังฟังพ่อพูดอีกครั้ง เสียงลมพัดผ่านหู เหมือนคำพูดที่เคยได้ยินตอนเด็ก เสียงที่เคยรำคาญ แต่ตอนนี้กลับคิดถึงจับใจ เขาไม่พูดอะไร ไม่ร้องไห้ แค่นั่งฟังให้เต็มหัวใจ พัดลมยังหมุนช้าๆ เสียงครืดยังดังเป็นจังหวะ ลูกชายยังนั่งนิ่ง เหมือนกลัวว่าถ้าขยับเสียงนั้นจะหายไป เขาเริ่มนึกถึงวันที่พ่อยังอยู่ วันที่พ่อเปิดพัดลมแล้วนั่งทำงานเงียบๆ วันที่เขาเดินผ่านห้องนี้ แล้วได้ยินเสียงพ่อบ่นเบาๆ บ่นเรื่องลูกค้า บ่นเรื่องเงิน บ่นเรื่องชีวิตที่ไม่ง่าย แต่ไม่เคยบ่นเรื่องลูกเลย เขาเคยคิดว่าเสียงพัดลมน่ารำคาญ เคยปิดมันตอนพ่อไม่อยู่ แต่วันนี้เขาอยากให้มันหมุนไปเรื่อยๆ อยากฟังเสียงนั้นให้นานที่สุด เสียงครืดๆ กลายเป็นเสียงที่อบอุ่นที่สุดในบ้านหลังนี้ เขาเริ่มพูดเบาๆ เหมือนตอบกลับพ่อ พูดเรื่องงานที่เขาทำ พูดเรื่องชีวิตที่เหนื่อยเหมือนกัน พูดเรื่องที่อยากให้พ่อฟังแต่ไม่มีโอกาสพูดตอนพ่ออยู่ พัดลมหมุนช้าๆ ลงเรื่อยๆ เสียงครืดเริ่มเบาลงเหมือนพ่อกำลังหลับ ลูกชายยังนั่งอยู่ที่เดิม ไม่ขยับ ไม่พูด เขาแค่นั่งฟังเสียงลมเบาๆ ที่ยังพัดผ่านหน้า เหมือนลมหายใจสุดท้ายของใครบางคน ใบพัดหยุดหมุนช้าๆ เสียงเงียบลงจนเหลือแค่เสียงหัวใจตัวเอง เขามองพัดลมที่หยุดนิ่งเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ห้องนี้ไม่เงียบอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน เสียงที่อยู่ในใจ เสียงที่ยังหมุนอยู่ในทุกความคิดถึงของเขา เขาลุกขึ้นช้าๆ เดินออกจากห้อง แล้วปิดประตูเบาๆ เหมือนกลัวเสียงจะหายไป เขายืนอยู่หน้าห้องนั้นอีกครั้ง มองประตูไม้เก่าๆ ที่เคยกลัวจะเปิด ตอนนี้มันกลายเป็นประตูที่เขาอยากเปิดทุกวัน เขาเดินไปหยิบกระดาษแผ่นเล็กๆ เขียนข้อความสั้นๆ แล้วแปะไว้หน้าประตู พ่อยังอยู่ ในเสียงลมเบาๆ นั่นแหละ เขายิ้มเบาๆ แล้วเดินออกจากบ้าน เสียงลมจากพัดลมเก่ายังอยู่ในใจเขา ไม่ใช่แค่เสียงเครื่องจักร แต่เป็นเสียงของคนที่เขารักที่สุด เสียงที่ไม่มีวันหายไป เสียงที่ยังหมุนอยู่ในทุกความคิดถึงของเขา เสียงที่ไม่ต้องเปิดพัดลมก็ยังได้ยินทุกครั้งที่หลับตา
ฝากกดติดตามช่องเล่าไปเรื่อยด้วยนะคะ